นี่คือ สิ่งที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับคนที่ทำงานปิดทองหลังพระมาตลอดนี่แหละครับวิกฤตโควิดทำให้เกิดวีรบุรุษฉันใดก็ฉันนั้น
ไปที่ตาตั้งนี้เหรอแต่เดียว ไปตอนดินพัดข้าว
เอา
พัดเลยครับ
ดูกล้องหน่อยบอดูกล้องหน่อยครับ
เดี๋ยวมารับทางด้านหน้านะครับตอนนี้ท่าน ผู้อำนวยการนะครับ สสวันชัยก็ได้
ไปตรงนู้นเลย
รับไปเลย
เดินออกไปเลยลูก
มาเลยครับ
เดินลูกเดินไปด้านนู้นเลย พี่อสมบอกให้เดินออกไปทางนู้นเลยค่ะ
เว้นระยะห่างโอเคน่ารักจังเลย
มา
เป็นเด็กดีของ ช้าๆลูกช้าๆเว้นระยะห่างนิดนึง ครับท่านพ่อแม่พี่น้องชาว นครสงขลาที่
ที่ว่ากักตัว
ป้าเล็กจะมาเอาข้าวก่อนไหม มาวัดอุณหภูมิก่อนเดี๋ยวคุณป้า
พี่แต่เข้ามาตรงนี้
แป๊บนึงคุณป้าแป๊บนึงนะครับคุณป้า
ไหนพี่เจอ่ะ
มาลูกมามอบ
เป็นคนไทยเกิดมา ใน ช่วงที่วิกฤต อาสาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาที่จะเป็นตัวแทนของคนไทยนะครับเราทำงานมาด้วยกันนะครับวันนี้
มีทุกวันนะ มีทุกวันมารับได้ทุกวันนะ
ท่านสสวันชัยได้ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ของอสมนะครับชมรมอสมอปน
มีทุกวันมารับได้ทุกวันนะ
แล้วก็อ ไทยปริญญาสิริครับพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณมากๆครับ มาเลยครับมาเลยครับไม่ต้องรีบครับคุณป้าไม่ต้องรีบเดี๋ยวจะนะครับ
เอาตะกาเมาแล้วนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เมาอีกนะ
ไปเลยลูกเว้นระยะห่างด้วยนะ
เอาลูกเอาไปกินได้อิ่มนะ
นะครับนี่ครับ
กินได้อิ่มนะ
กิจกรรมดีๆที่นะครับนักรบเสื้อเทาผู้ปิดทองหลังพระแห่งนี้เป็นคนที่ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนี่นะครับคือผู้ที่มีจิตอาสาวันนี้ได้มาเจอก็ต้อง เว้นระยะห่างนิดนึงขออภัยด้วยนะครับถ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดไปขออภัยด้วยเราต้องควบคุมดูแลทุกขั้นตอนในการที่จะมาร่วมกิจกรรมนะครับก็ขอขอบคุณกับทีมงานอสมนะครับทุกๆคนนะครับอสมในจังหวัดสงขลาอสมคนดีในประเทศไทยนั้นยังมีอีกมากมายที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลา
เอาเลยครับ
สวัสดีครับผมพอวันนี้
นะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะครับ
ท่าน ที่ช่วยเหลือประชาชน
ตอนนี้หลายคนหลายท่านนะครับอยู่ในช่วงถือศีลอด
ในยุคโควิด แนวคิดของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
คือแบบนี้นะครับ
นะครับ รอมฎอน
เดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนนะครับที่ท่าน
ทางพระสสก็ได้
ครับผม
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวกีฬาการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา
นำตาลนะครับ น้ำตานะครับช่วยกัน
ครับ
นะครับวันนี้ท่านก็ให้เกียรติมา
สมทบช่วยกัน
ร่วมในพิธีเปิด
ดูแลนะครับ เพื่อที่จะได้
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราทำกิจกรรมเกี่ยวกับการดูแลพี่น้องประชาชน
ได้กุศลไปอย่าง
ที่ได้ผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
สสวันชัยปริญญา
นะครับ แนวคิดจริงๆนงเยาวันนี้หน่อย
ชาวจังหวัดสงขลาที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
นะครับ เป็นประธานอสม
ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปบ้างต้องกราบขออภัยนะครับ
เขตอำเภอเมืองสงขลา นะครับ
ต้องเจ้าหน้าที่ก็จะ
น้องกดเนี่ยประธานอพม
เพราะตอนนี้เราต้อง
ประธานศูนย์อพม
กับเรื่องโควิด -19
เราก็เลยมีแนวคิดว่าจากสถานการณ์ระบาดของโรคโควิดไวรัส ในรอบ3เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ย ลำบากเยอะมาก ทั้งความที่ผมเองในฐานะที่เป็นตัวแทนราษฎรเป็นตัวแทนของพี่น้องราษฎรในอำเภอเมืองด้วย
ด้วยความปรารถนาดีจากสสวันชัยปริญญาศิริพร้อมกับอสม
นะครับ เราก็หารือกันว่าเราจะดำเนินการยังไงที่จะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องประชาชน
อพม อำเภอเมืองสงขลานะครับวันนี้ท่านผู้อำนวยการ
ก็เลยมาคิดหลายโครงการนะครับ ก่อนจะมาที่นี่ผมก็ไปมอบ
ก็ได้มาดูแลด้วยตัวเองเลยนะครับ
อุปกรณ์ให้กับโรงพยาบาลสงขลา
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเป็นเกียรติให้กับผู้ที่มา
วันนี้ เราก็เลยบอกว่าถ้าเรามีโอกาส
ร่วมกิจกรรมในวันนี้
ที่จะประสบความเดือดร้อน
จดจำวันนี้ให้ดีสิ่งดีๆเหล่านี้
นะครับวันนี้ของในเมืองก็ขายไม่ดีเพราะตลาดหลายแห่งก็ปิด
แล้ววิกฤตไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มี
คนหาซื้อข้าวของก็ลำบาก นะครับ ก็เลยมาคิดโครงการ
วีรบุรุษไม่เกิดขึ้นเพราะไม่มีวิกฤตนะครับวันนี้เกิดวิกฤตขึ้นกับ
ทำอาหารกล่อง เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อนได้มารับ
ประเทศไทย นะครับฉะนั้นเราต้องร่วมด้วยช่วยกัน
เป็นการบรรเทา ช่วยเหลือนะครับ
ขอเรียนเชิญครับ
อาจจะ
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
ด้วยความปรารถนาดีทั้งของพวกผมทั้งของท่านผอเนี่ย
จัดกิจกรรมแห่งนี้
และทำให้พี่น้องอำเภอเมืองมีความสุขมากขึ้นนะครับนี่คือแนวคิดว่า
ให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ยังไงเราไม่ทิ้งกัน นะครับ
ระยะหนึ่ง
เราไม่ทิ้งกัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ถ้าใครที่มีจิตศรัทธาอยากมาร่วม ในการทำงานครั้งนี้ก็เชิญนะครับ
นครสงขลาขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับห้าม
มา ให้การสนับสนุนในการทำงานครั้งนี้ด้วยนะครับ
ที่สวม
ครับ
ครับเดี๋ยวครับการคัดกรองการเข้ารับ
อนามัยมา บริการในจุดกลางแห่งนี้นะครับ
อาหารเนี่ยครับท่าน ได้ทำการคัดกรองนี้เป็นอย่างเรียบร้อยไหมครับ
ค่ะ
ขออนุญาต
ในส่วนของคัดกรองนะคะ ในส่วนของอสมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ได้มี กำลังมาจากไปร่วมคัดกรอง อย่างเช่นก่อนที่ว่าเข้ามาถึงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทุกคนจะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะผ้าปิดปากเนี่ยให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีการสแกนวัดอุณหภูมิ แล้วก็มีการใช้เจลล้างมือ แล้วก็เว้นระยะห่างในเรื่องของการที่ว่าเดินเข้ามารับอาหารนะคะ
ครับ
อะไรได้ก็ไม่มี แล้วก็ไม่สามารถจะออกไปซื้อหุงหาอาหารอะไรได้ เราก็ได้ประสานกับในพื้นที่ อย่างเช่นอสมหรือว่าผู้นำเนี่ยได้เอาข้าวกล่องเนี่ยไปให้ที่เขากักตัวอยู่อะค่ะ
ครับโครงการนี้จะทำไปกี่วันครับผม
ตอนนี้ถ้าหากว่าถามว่ากี่วันเนี่ยหนูก็ยังตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยหนูเนี่ยกับประธานอพมเนี่ยเราร่วมคิดกันว่า เราเนี่ยมีเราเนี่ยไม่มีเพราะเราเนี่ยใจอาสา เสร็จแล้วก็มาคุยกับท่านสสท่านสสบอกว่าก็ดีนะคะ ตอนนี้ท่านสสก็สนับสนุนมาได้บางอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีพ่อแม่พี่น้องที่อยากจะให้โรงครัวเราเนี่ยอยู่ตลอดไปในเมืองสงขลานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้สนับสนุนอะไรมาก็ได้ ตามที่ท่านมีตามที่กำลังของท่านสามารถจะให้เราได้ เราก็จะยืนหยัดอยู่ตรงนี้จนกว่าเศรษฐกิจหรือว่าอะไรในจังหวัดสงขลาของเราเนี่ยจะดีขึ้น
พอมีอะไรที่จะมาส่งเสริมในจุดนี้บ้างครับในการท่องที่ก็เรียกว่าการท่องเที่ยวส่วนของผอนะครับ
ในห้วงเวลาอย่างนี้นะฮะจริงๆแล้วมันเป็นความทุกข์ของทุกคนนะครับผมคิดว่า ไม่ใช่เฉพาะผมอย่างเดียวนะใครก็ตามนะครับที่มีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือกันนะครับก็อยากให้ช่วยเหลือกันนะพูดง่ายๆนะก็ติดต่อมาทางอสม.อำเภอเมืองก็ได้นะครับตรงนี้ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนคิดว่าตรงนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะเพื่ออะไรเหมือนที่ท่านบอกอ่ะ ท่านไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม